สบายดีเนาะ วันนี้เขาชนะเชิกสิมาหาผัก พามาหาผักเนาะ
Okay.
มาหาผัก ต่างๆนี่แหละ อยู่ที่อยู่ในละแวกละวากป่าผักกูดนี่เนาะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
มาเบิ่งกันเลย นี่ก็คือผักกูดเนาะ เราจะเด็ดเอายอดอ่อนๆมันเนาะ มาต้มกินกับแจ่วเนาะ เราจะเลาะหา นี่ก็คือผักน้ำเนาะ ผักน้ำเนาะใบมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
ผักน้ำ เอิ้นว่าผักน้ำแบบนี้
ไปกันเลยสิวะ
ก็จะเลาะไปเรื่อยๆ กินกับแจ่วพอกินอยู่ได้อาชีพบ้านนอกเนาะ อาชีพชนบทว่าซั่น ผักกูดเนาะเป็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในด่าน ด่านจะป่าว่าซั่นซะ เป็นแบบนี้เราก็จะเด็ดเอาเลยเนาะ นี่ก็คือผักกูด ธรรมชาติ ที่หาใส่บ่ได้อีกแล้ว เนาะ ผักกูดเนาะ เราจะความไปพังนั่นไปเด็ดเอาผักน้ำ
อย่าดีฝ่าไอ้น้อง
นี่ก็คือผักน้ำเนาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ปงอ่อนเนาะ ก็จะเด็ดเอาเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ผักน้ำนี่คือผักน้ำเนาะ วันนี้เราจะมาเบิ่งผักจองกัน นี่ก็คือผักจองเนาะ เราจะเด็ดเอามากินกับพี่ชาย ตำหัวชิงไข่เนาะ หัวชิงไข่ภาษาผู้ไทยก็หัวชิเขือนะ ภาษาทั่วไปก็หัวชิงไข่ เนาะ ก็จะเด็ดเอาแต่มันยอดมันอ่อนๆ มากินเนาะ หลังจากที่เราได้มานี่แล้ว เราก็จะไปใช้ชอบที่เกมไว้
Okay.
ธรรมชาติพี่น้อง หาใช้บ่ได้ เฮ้ยไผว่ามาลักพักวะ เฮ้ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เบิ่งดูฮะ เฮ้ย อะไรวะ จะมาแต่บ้านได้เจ้า เอ๊ะ ปีน้ามาบุด้วยฮะ โอ้ตายแล้วเจ้านี่มาลักผักคนเดียว นี่ก็คือผักที่เราได้มาเนาะ นี่ก็คือผู้ลักผัก หาลักผักเพิ่นว่า เจ้าของบ่อยู่เจ้าของมาทันบ่นี่ เป็นจะได้เป็นโทษบ่บ่นี่เพิ่น
เลยทำว่า
หาได้ง่ายเนาะผักกูดเนาะ
งานที่เป็นทงกินได้
นี่ก็คือธรรมชาติเนาะ ที่อุดมไปด้วยป่าผักพืชพันธุ์ธัญญาหาร หน้าตาผักกูดมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมาไปต้มกินกับแจ่วเนาะ
อืม
เด็ดเอาเนาะ ต่อไปเขาชนะเชือกก็จะมาเนาะ มาความผูนี้ไปเนาะ ความต้นไม้ต้นนี้ไปล่อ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 ไปเนาะ ล่อไปไปล่อไป ตามห้องคำนี้เนาะ ล่อไปนี่นี่นี่ ลอยน้ำไปเนาะ ล่อไป ตามป่านี่เนาะไปหาผักเนาะ เล่ไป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  เล่ ไปนี่ไปนี่ไปนี่เนาะ คาดว่าข่าวชนะเชือกจะออกไป และเขาไปในดงนี่เนาะ เขาไปในดงที่ บ่มีทางเลยเนาะ เขาชนะเชือกก็จะม้วนเข้าไปเนาะ ม้วนม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนเข้าพูนเนาะม้วนม้วนเข้าไปพูน มาฮอนนี้เขาก็จะ
แต่นี้ทางก็จะ
เลาะออกเลยเนาะ เลาะมือด่านเนาะ เขาจะนะ
ไม่แจ้งที่เราอยู่
เขาจะนะเชือกก็จะเข้าไปในอุ้มอันนี้เนาะ เข้าไปเข้าไป ไปในทางห้องนอนตัวนี้เนาะ ไปในทางนี้ ก็จะเข้าไป ไปตามทางนี้เนาะ ไว้น้ำลำเสที่ใสสะอาด ที่เต็มไปด้วยน้ำคำเนาะ เอานี่เราก็จะพบกับผัก ผักไงผักยังใหญ่บ่ลูกผักแพงอันนี้ ผักกระเม็กหรือผักยังใหญ่เท่านี้แหละบุ นี่ก็จะเป็นผักน้ำเนาะ ที่มันแก่แล้ว เขาก็จะบ่เอาเนาะ ตอนนี้เราก็พบห้องหอยของ ไดโนเสาร์เนาะ ที่หายสาบสูญไป วางลานปีก่อน ลงเป็นน้ำเนาะ เห็นตัวหอยมันท่านผู้ชม นี่ก็คือผักจองเนาะ เกิดที่บอน จบๆเนาะ ก็จะเป็นใหญ่แบบนี้เนาะผักจองเนาะ ก็จะเด็ดเอาเนาะมากินกับแจ่วเนาะ เด็ดประมาณนี้ น่าจะแก่โพดบ่อย่าง แต่เราก็เอาเนาะ กินกับโพชิเขอไปยาวผู้ไทยวะ โพชิไข่ฮะนะ ชาไทยอิหยังกับบุ ไป ลุยกันเลย
เย็น
นี่ก็คือป่าผักกูด ที่สวยสดงดงามเนาะ เกิดจากธรรมชาติ โซนโกย ที่เกิดจากธรรมชาติ คอยเชื่อว่าปีอีก ชาวปีข้างหน้าบอกเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เป็นไร่นา หรืออาจจะเป็นบริษัทต่างๆก็ได้ที่มาบุกเบิก นี่ก็คือเจ้าของบริษัทที่มาประเมินเนาะ เพิ่นว่าสิตั้งเซเว่นเพิ่นว่า
อืม
นกเนาะ เสียงนกฮ้องจิบจับจิบจับ นกจากธรรมชาติผู้ชม อยู่ในอุ้มผู้ชม เห็นบ่
บ่
นกจากธรรมชาติ
ไปเลยไปหาผักอันมาลายสุ
ป่าดง ที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติเนาะ ป่าไม้เขียวสดงดงาม หนองน้ำลำธารมี ระยะเดินนี้มันอาจจะแห้งบางคนหลายคนคิด แต่มันกงกันข้าม มีปูมีปลาจากธรรมชาติพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ บ่อบอนอยู่คุยคุยพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ขนาด
เอาตัวมันอ่อนอย่าเอาตัวมันแข็ง
อันนี้มันแข็งบ่ฮะ ก็จะเด็ดเลยอ่อนนะฮะ
นี่เอาตัวมันอ่อน
อันนี้ฮะ
ตัวอื่นตัวน้อยนี่
ตัวนี้
อืม เอาเขา
อ่อนเกิน ดูดิครับท่านผู้ชม ดูดิครับ นี่ก็คือผักกระจองนะฮะ ผักกระจอง ชาวไร่ผักกระจอง ผักจองชาวบ้านทุกคน ชาวบ้านฉันนี่ผักจอง ผักก้านจองนะฮะ ภาษาพุทธไทยอยู่เอิ้นว่าผักจอง กินกระโพดชิงไข่ ถือ เขาสเปก ว่า
เออผักไกล
ผักไล่ ดูดิครับท่านผู้ชม ประชาเราเทิงก็เอิ้นว่าผักไล่นะฮะ นี่คือผักไล่ ชาวบ้านกระเทิงนะฮะ ประชาเราเทิงผักไล่ ท่านผู้ชม ดูดิครับแตกต่างกันยังไงครับ เราจะเข้าไปในป่านี่เนาะเราก็ไปไปไปตามนี้เนาะ นี่ก็คือมากเดือเนาะ จะพบกับ ต้นมากเดือ โอ้โหมากเดืออย่างเนาะ บ้านที่คอยเอิ้นว่ามากเดือน้ำเนาะ บ้านเจ้าเอิ้นว่ามากเดืออย่างนี่นะ
ตรังอยู่คือตรังเนี่ย
ตรัง ตรังแปลว่าบูฮูท่านผู้ชม ดูดิครับท่านผู้ชมไม่รู้ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้นะฮะตรังนะฮะ ตรังก็คือไม่รู้